หาเรื่องตายเองเด้อพวกมึง
เฮาเสียวจังสันอีหลีบ่เจ้าคะแล้วสิมีไผเสือคำเว้าเฮาอยู่บ่เจ้าคะ
เป็นอย่างพวกมันซื้อบ่เสือคำว่ากู กูเป็นแม่นายแห่งเวียงนี่บ่ได้เป็นเมียบ่าวของพ่ออุ่นเมืองอีกแล้ว
อุ้ยกะสิให้เขาเสือได้จังไดเหรอเจ้าคะสิไปบอกเขาว่าลูกสาวเจ้าของเป็นปอบ
กูมีทางของกูบ่ต้องมาว่า
ถ้าหากว่าเจ้าเห็นข่อยเป็นลูกอีหลี ท่านต้องซอยข่อย บ่แม่นเผยความลับข่อย ศาสตร์สัวก็คือเจ้า อย่ามีหน้าเป็นแม่ไผเลย
อีคำแพงทอง
วงแหวน
มึงคือสิเฮ็ดอีหยัง
บ่ต้องถามเพราะรายต่อไปก็คือมึง
สิฆ่ากูโกรธแค้นกูเหลืองไอ้เรื่องสันบ่หอดตอนนี้มึงสิงามคักงามหลาย แต่ก็บ่แมนว่าคนอื่นเขาสิลืมอดีตนาพีของมึง อายเรื่องเขาขี้เดียดมึงจนต้องหันมาขวากูไปเฮ็ดเมีย
วงแหวน
เป็นหยัง เจ็บใจจนทนฟังความจริงบ่ได้สันบ่ มึงก็เห็นกับตาแล้วนี่ว่าอีหยังมันเป็นอีหยัง
แพงทอง
อีพาด มึงเห็นคือกูเห็นบ่
เห็นเจ้าค่ะถึงสิแป๊บเดียวเจ้าก็เต็มตาเลยเจ้าค่ะ
อีคำแพงทอง มึงมันบ่แม่นคน
ไอ้บ่มีสิทธิ์มาแตะต้องโตข่อย
เป็นอย่างคือเว้าจังสัน
ไอ้เฮ็ดอีหยังไอ้ก็ฮู้ดี
เฮ็ดอีหยัง ค่อยเฮ็ดอีหยัง เรื่องที่เจ้านางวงแหวนเว้ามันเป็นเรื่องขี้ตั๋วบ่แม่นเรื่องจริง
ไอ้นั่นแหละขี้ตัว
เจ้าคิดว่า ค่อยเป็นผัวนางอีหลีซั่นบ่
ข่อยเห็นกับตาของข่อย
เจ้าเห็นอีหยัง
ไอ้รวมรับนอนกับนางในหอศักดิ์สิทธิ์ ทั้งต่อหน้าเทพ ต่อหน้ามาร ต่อหน้าข่อย
ฟังค่อยเด้อ
ข่อยบ่ฟัง พวกไอ้สู้อะไรนำกันทั้งสองเหมาะสมแล้วที่จะเป็นคู่กัน
เจ้าเสียข่อยสาบานบ่ ถ้าข่อยมีจิตพิศวาสเจ้านางวงแหวนอีหลี ขอให้ยมบาลเอาชีวิตข่อยไปได้เลย
ไอ้อย่าท้าทายความตาย
ข่อยสิท่า ข่อยบ่ย่าน ในเมื่อข่อยบ่ได้ผิด ข่อยก็บ่มีอีหยังที่ต้องย่าน
ข่อยเห็นกับตาทั้งสอง สิบ่ให้ข่อยเสื้อได้จังใด
คำแพงทอง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ช่อง 8 กันด้วยนะครับ ดูช่อง 8 กดเลข 27